ส่วนแกนนำคนอื่นๆนะคะ ก็ยังคงอยู่ในห้องกักโรคอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ครบ 14 วันเลยนะคะ
ฮะ
เมื่อวานนี้นายวีรกิจหานปริพันธ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ฝ่ายปฏิบัติการนะคะ ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้แกนนำของคณะราษฎรเนี่ยนะคะ ตอนนี้ยังคงอยู่ในห้องแยกกักโรคตามมาตรการป้องกันโควิดในแต่ละเรือนจำนะคะ โดยหากพ้นระยะกักตัวแล้วเนี่ยก็จะได้รับการจำแนกส่งไปยังแดนต่างๆต่อไปนะคะ ทีนี้มันก็มี เรื่องที่เขามีการร้องขอว่าจะเป็นไปได้ไหมในช่วงของการกักโรคเนี่ยอยากให้มีการได้พบเจอญาติบ้าง จะผ่านแอปพลิเคชันผ่านอะไรก็ได้เนี่ยเพราะว่ามันก็จะได้ช่วยทำให้เขาคลายเครียดลงไปได้เนี่ยนะคะ รองอธิบดีก็บอกว่าการเปิดเยี่ยมญาติผ่านแอปพลิเคชัน LINE ก็เป็นหนึ่งประเด็นที่ต้องระบุให้ชัดเจนนะคะ คือก็บอกว่า เรือนจำในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ 143 แห่งทั่วประเทศ แนวทางในการปฏิบัติของแต่ละเรือนจำมันก็อาจจะมีความที่อาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างเนี่ยนะคะ แตกต่างกันบ้าง ทางราชทัณฑ์ก็เลยจะต้องมีการจัดทำระเบียบให้ชัดเจนเพื่อให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติในรูปแบบเดียวกัน
ครับ
เรื่องของการเยี่ยมผ่านแอปพลิเคชัน LINE ก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่ต้องระบุให้ชัดเจน โดยเฉพาะผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการกักตัว 14 วัน ที่ราชทัณฑ์อนุญาตให้ผู้บริหารเรือนจำและทัณฑสถานชดุพินิจในการพิจารณาเปิดให้เยี่ยมได้ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการจัดพื้นที่ให้เยี่ยมผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE เป็นการเฉพาะ และทางกรมราชทัณฑ์ก็ได้มีหนังสือกำชับไปยังผู้บริหารเรือนจำและทัณฑสถานแต่ละแห่ง เมื่อ 22 มีนาคมให้มีการทบทวนระเบียบการเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ต้องขังนั้นได้มีโอกาสพบปะญาติในระหว่างการกักตัวโดยเฉพาะผู้ต้องขังที่รับเข้ามาใหม่ และผู้ต้องขังคดีทางการเมืองนะคะ เพื่อจะได้ลดความวิตกกังวลว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ปลอดภัยในเรือนจำหรือไม่
ส่วนอาการสุขภาพของแกนนำอย่างพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนะครับซึ่งประกาศอดอาหารกันมาเนี่ยนะครับโดยบอกให้จะกินแต่น้ำกับเกลือแร่นะเมื่อวานท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ได้ให้ข้อมูลในส่วนนี้นะครับบอกว่า
ค่ะ
ทีมแพทย์เนี่ยนะครับก็ได้เข้าตรวจอาการของนายผลิตซึ่งยังคงปฏิเสธการรับประทานอาหารและตรวจวัดระดับน้ำตาลปลายนิ้วเนื่องจากวิตกกังวลคือเขายังไม่ตรวจ
กลัว
เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย นะก็เหมือนกับให้คงอาการคล้ายๆไม้อะ
ค่ะ
ไม้ที่พอได้ยินเสียงกุญแจกระทบกันแล้วก็
หลอนกลัวมัจจุราชจะมาเนี่ยนะคะ
หลอนเลยอะไรอย่างนั้นนะ เขาก็ มากลัวคือหมอเนี่ยก็เป็นห่วงอยากจะดูว่าน้ำตาลสูงต่ำอะไรยังไงจะได้ดูแลสุขภาพเขาได้ทันทีนะครับผลการตรวจร่างกายอื่นๆก็พบว่ายังมีระดับความรู้สึกตัวที่ดีมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยจากการอดอาหาร โดยเจ้าหน้าที่ ได้ให้รับประทานอาหารอื่นทดแทนอาทิขนมปัง น้ำหวานนมและก็เกลือแร่คือไม่ทานข้าว
อ๋อตกลงกินขนมปังด้วย
เจ้าหน้าที่ให้กินขนมปังนะ
อ๋อ
คือเจ้าหน้าที่เขาเป็นห่วงกลัวว่าเดี๋ยวจะล้มป่วยนะครับเพื่อป้องกันภาวะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำและก็ยังคงมีผื่นบริเวณหน้าอกและหลังอยู่นะเจ้าหน้าที่ก็ได้จ่ายยา ให้ทานนะครับแล้วก็ทั้งยาทานยาทาอะไรเนี่ยเพื่อรักษาอาการโดยสภาพร่างกายทั่วไปเนี่ยนะครับคุณหมอก็ได้บอกว่ายังถือว่าปกติ ไม่น่าเป็นห่วง
อ๋อโอเค
นะรวมๆแล้วยังปกติดี นะครับ
ค่ะก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะมีอีกหนึ่งประเด็นที่มีการชี้แจงในเรื่องของการย้ายเรือนจำโดยที่ไม่แจ้งญาติกับกรณีที่มีการย้ายเพนกวินไปอยู่ที่ศูนย์กักตัวที่ปทุมธานี
ครับ อันนี้แหละพวก แนวร่วมเขานะแล้วสื่อ ผมใช้คำนี้เลยนะ
ค่ะ
สื่อ ในเครือเนี่ยนะในเครือพวกนี้แหละไม่รู้ใครบ้างก็ไม่รู้นะ ก็จะชอบเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพาดหัว นะคือจะมีคำบอกเล่าของคนที่ไปแล้วบอกดูที่เนี่ยย้ายโดยไม่บอกทนายและไม่บอกพ่อแม่เขาเลย นะจะปลอดภัยหรือเปล่า
ค่ะ
ทำนองนี้
เขามีเหตุผลอยู่ค่ะและมีหลักเกณฑ์อยู่นะคะ ทางรองอธิบดีชี้แจงว่าเรื่องของการย้ายเรือนจำของผู้ต้องขังโดยไม่ได้แจ้งญาติขอเรียนว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติของงานราชทัณฑ์ที่การย้ายผู้ต้องขังระหว่างเรือนจำต้องเป็นความลับค่ะ
ครับ
จนกว่าจะย้ายเสร็จเพื่อความปลอดภัยไงสมมุติว่า ไปแจ้งบอกเปล่าประกาศกับนักข่าวกับสื่อบอกว่าเดี๋ยวจะมีอาจจะไม่ใช่กลุ่มนี้นะเป็นใครก็แล้วแต่เป็นนักโทษเนี่ยจะมีการย้ายจากเรือนจำนี้ไปเรือนจำนั้นอาจจะเกิดการชิงตัวประกันหรืออะไรกันเกิดขึ้นก็ได้
ฮะ คุณจำคดีนี้ได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีแล้วไปฆ่าเสียหน้า
อ๋อ เสียค่าเสียจืดใช่ไหม
ชูวงอ่ะ
ชูวงแซ่ตั้งอ่ะอ๋อนั่นก็มีการชิงตัวกันเหมือนกัน
นั่นนะ แต่เขาก็วางแผนกันแบบว่าเดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์มาเดี๋ยวอะไรมาเนี่ยนะ
โอ้ คืออย่างกันในหนังฮอลลีวูด
เป็นตุเป็นตะเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นกฎเกณฑ์ของทางราชทัณฑ์นะคะถ้าจะมีการย้ายเขาจะปิดเป็นความลับจนกว่าจะย้ายเสร็จสิ้นเพื่อความปลอดภัยและป้องกันเหตุไม่พึงประสงค์ในระหว่างการปฏิบัติงานส่วนสาเหตุที่ผู้ต้องขังบางรายมีความกังวลในความปลอดภัยคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงของการปรับตัวก็เลยมีความกังวลมากกว่าแต่ที่มีการย้ายแล้วไม่บอกใครเนี่ยนี่คือเหตุผลเรื่องความปลอดภัย
คืออันนี้ กฎนี้ไม่ได้เพิ่งมีนะเขามีมานานแล้วก็อย่างที่เราอธิบายแหละนะครับเขาไม่ได้จะใช้เฉพาะคดีของเพนกวินเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คือไปบอกหมดเนี้ยพวกพูดอย่างพวกเจ้าพ่อยาเสพติดอย่างเงี้ย พวกนี้เขามีเงินมีลูกน้องลูกน้องก็ ชิงตัวระหว่างทางทำไง
ใช่นะคะ
นะครับ